No, I'm not alone. I know I'm not alone.
ปราบเขาให้โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น Line Rangers ด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะพามาเล่นคอหอยเอ้ยไม่ใช่ เอ่อหอคอยนะครับอนันต์นะครับชั้นที่ สี่สิบสอง นะครับเพื่อช่วยเหลือเซลลี่นะครับซึ่งด่านนี้ถ้าเล่นชนะก็จะได้เหรียญไป หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เลยนะครับชั้นที่ สี่สิบสอง เลยนะครับก็มามาเล่นกันเลยนะครับมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับอ่าตัวที่ผมใช้ก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะครับก็อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะครับก็คือคลิปในด่านที่ สี่สิบ นะครับชั้นที่ สี่สิบ นั่นแหละครับก็กดตรงมุมขวาบนนะฮะเห็นไหมฮะตรงนั้นแหละกดเลยครับกดกดอ่ะกดแล้วก็มาลุ้นมามาเล่นกันเลยนะครับ ก็ด่านนี้ใช้สามขนนกนะครับขนนกพิเศษจะเอาเพื่อนไปช่วยด้วยนะครับเพื่อนเลเวลสามสิบเจ็ดอ่ะมาลุ้นกันเลยนะครับก็ออกลูกไหนก่อนก็ปล่อยตรงนั้นอุ้ยออกลูกสามก็ปล่อยลูกสามเลยนะครับอ่ะ แล้วก็ตัวนี้ปล่อยเพื่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยอันนี้ไปด้วยแล้วตอนนี้ชั้นล่างก็ปล่อยแชมเปญหนึ่งตัวนะครับผมจะเน้นแชมเปญมากกว่านะครับเพราะว่าจะได้แบบยิงสเปซทีเดียวนี่แบบพุ่งเลยนะครับโอ้โหดูครับดูมันยิงโคตรแรงนะฮะแชมเปญผมโอ้โหดูมันยิงปังฮะ ปังฮะปัง ดูฮะแต่มันก็ยังหลบได้นะบอสมันโหดขึ้นนะครับอ่ะ ต้องระวังฮะดูให้รอบคอบนะครับดูทุกช่องนะฮะอย่าให้พลาดนะครับถ้าพลาดสักช่องไปนี่คือจบเลยนะครับอืมโอ้โหดูช่องกลางผมจะตายแล้ว อุ้ยอุ้ยช่องล่างมา เฮ้ยช่องบนก่อนเดี๋ยวช่องบนไม่รอดเอ้ยช่องล่างช่องล่างเฮ้ยปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย ชนะครับโอ้ยแตกนะฮะโอ้โหคือเกือบไม่รอดเลยนะครับชนะแบบฉิวเฉียดเลยนะครับแต่ก็ถือว่าชนะนะครับ เนี่ยนะฮะได้เงินมา เก้าหมื่น กว่าเลยนะแล้วก็ได้เงินมาอีก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับโอ้โหโคตรเยอะ นะครับ แต่ว่ามันก็เท่ากับขนนกที่เสียไปก็ถือว่าเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ไปดูเกียร์นะครับในตัวที่ผมใช้ตีเมื่อกี้นะครับก็ตัวนี้ก็ เนี่ยนะฮะตัวเลก็ไม่ได้ใส่อะไรนะครับ โรสแชมเปญก็ใส่งี้โกแชมเปญก็แบบนี้นะครับก็มาดูทีมสองก็แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้โรสแชมเปญก็ใส่แบบนี้นะครับเกียร์ฟรี นะครับก็ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับหวังว่าคลิปของผมนะจะเป็นประโยชน์กับ เอ่อกับท่านผู้ชมนะครับที่ดูคลิปของผมนะครับซึ่งสามารถเอาไปเล่นให้ผ่านด่านชั้นที่ สี่สิบสอง ได้ นะครับ ก็ใครที่ไม่มีโกแชมเปญหรือตัวแชมเปญนะฮะแนะนำให้ใช้บราวไวท์ไทเกอร์นะครับอ่าใช้บราวไวท์ไทเกอร์นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะด่านที่ สี่สิบสาม นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าด่านที่ สี่สิบสาม นะครับไปแล้วครับขอบคุณครับ ปึ๊บอ่า แล้วเดี๋ยวรอพัดโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ผมมีวิธีแก้ครับอ่าเดี๋ยวเราเตรียมกดน้ำแข็งนะครับอ่าเตรียมกดน้ำแข็งปุ๊บอ่ากดน้ำแข็งครับแล้วก็รอสักครู่นะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่แป๊บนึง เอาปุ๊บอุ้ยจะแตกปะวะเอ้ยแตกครับโอ้